จังหวัดเพชรบูรณ์และศิลปินในวันนี้
สนใจพี่ตู่มากเลยบอกว่านะครับพี่ตู่ครับพี่ตู่เป็นคนเดียวในศิลปินทั้งหมดที่เล่นงาน Overcoat ตั้งแต่ปี 1ยันปีที่ 4 นะครับ
ใช่ครับใกล้จบแล้วผม
ยังไม่จบเลยพี่ยังต้องไปกับผมอีกไกลครับพี่นะครับพี่ตีรู้พี่ตู่กลายเป็นพี่ตีเลยครับพี่ตู่รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาร่วมงานกับ
อ๋อเหรอ อ๋อ ครับผม
Overcoat เป็นระยะเวลา4 ปีแล้วครับ
ก่อนอื่นก็ขอบคุณมากครับขอบคุณทาง Overcoat แล้วก็ทางผู้ใหญ่ทุกคนเพราะว่าจริงๆโชคดีมากที่ได้มาทั้ง4 ปีแล้วเหมือนเป็นอะไรที่กลายเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเรื่องที่ผมต้องทำทุกปีอยู่แล้วก็คือต้องเล่นช่วงเวลาที่เขาเคารพธงชาติ
โอ้
ทุกปี เลยปีนี้ผมเริ่มคิดว่าผมจะขอเล่นแล้วเพลงชาติเนี่ย จะให้วงซ้อมเพลงชาติแล้วแล้ว
โอ้
ก็ร้องเองเลย
เป็นสิ่งที่ดีมากครับตอนแรกผมว่าพี่ตู่จะไม่อยู่คิวนั้นงั้นเดี๋ยวผมกลับมาเป็นคิวเดิม
อันนี้เริ่ม เอาเหรอจริงอ๋อเขาบอกว่าปีนี้เขาให้ผมเล่น6 โมงเหมือนเดิม
<laughs> โอเคครับก็แล้วปีนี้พี่ตู่มีอะไรมาฝากแฟนเพลงบ้างครับใน Overcoat ปีนี้มีเพลงใหม่มีอะไรจะได้ฟังกันบ้างไหมครับ
ก็มีเพลงใหม่ด้วยครับแล้วจะมีถ้าไม่แน่ถ้าก็จะเป็นเพลงชาติเนี่ยแหละครับผมจะลองดู
เพลงชาติ โอ้โหพี่ตู่จะปล่อยเพลงใหม่นะครับคือเพลงชาตินะครับเวอร์ชั่นตู่ภพธรนะครับต้องลองดูว่าเป็นยังไงนะครับโอเคถัดมาผมคุยด้านนี้บ้าง
ใช่ครับ
ครับ
อันนี้คนนี้นะครับมาทุกปีคนนี้มาปีแรก
เขาเพิ่งเชิญครับอันนี้
พอเพิ่งโอนนี่แปลว่าผมนะเนี่ย
ก็ ดีใจมากนะครับเพราะว่าจริงๆก็เฝ้ารอมาหลายปีแล้วนะครับว่า
ครับ ทำไมไม่เชิญสักที
ใช่เพราะงานนี้คนก็ไปกันเยอะโทรหาเพื่อนศิลปินด้วยกันเขาก็บอกไป Overcoat ไป Overcoat ผมก็นั่งเล่นหมากฮอตอยู่บ้านนะครับแล้วก็ คิดว่าเอ๊ะเมื่อไหร่เนาะที่เขาจะเชิญเราสักที
โอ้ โอ้
ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ดีมากๆนะครับปีที่4แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ พี่ อย่าทำหน้ากระแทกกระทันผมขนาดนั้น
ไม่ได้กระแทกกระทันเล่าเรื่องจริงเลยเล่าเรื่องจริง
พี่แบบ
ใจเย็นใจเย็นสิงโตอย่าโกรธอย่าโกรธอย่าโกรธใจเย็น
ครับ ไม่ได้โกรธ เล่าให้ฟังก็ อยากไปดูเพราะว่า นอกจากจะได้ไปเล่นแล้วเนี่ยยังได้ไปดูคนอื่นๆด้วยเขาบอกว่า
ครับ
บรรยากาศดีมาก
ครับ
ครับ
หนาวอากาศเย็นอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็แฟชั่นชุดสองของผมนี่น่าจะเหมาะกับที่นั่น
ทำไมฮะ
เพราะว่าดูจากเสื้อดูจากอะไรนั้นเนี่ยน่าจะเหมาะกับช่วงหน้าหนาวอยู่
โอ้
แล้วสรุปเอาหมากฮอตไปเล่นที่นู่นไหม
คิดว่าคงต้องขึ้นร้องเพลงไม่น่าจะได้เล่นหมากฮอตแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวผมจัดคิวไว้เล่น 5:30 ระหว่างรอเดี๋ยวนั่งเล่นไปก่อนก็ได้เดี๋ยวผมไปเล่นเป็นเพื่อน
ตอนไหนก็ได้อย่าเป็นช่วงเคารพธงชาติของพี่ตู่แล้วกันนะครับ
โอเคได้ครับขอบคุณสิงโตมากนะครับถัดมาเอาทางนี้บ้างดีกว่าทางนี้ทางลิปตานะครับทั้งคู่ปีนี้ได้มาเล่นเป็นปีที่3เนาะปีที่3เล่นตั้งแต่ปี2ปี3และปีนี้เป็นปีที่4เป็นปีที่3รู้สึกยังไงบ้างครับว่าปี2เขาบอกว่าอากาศหนาวมากปี3ถอดรองเท้าเล่น
ครับ
แล้วพอปีนี้
เป็นงานที่ผมแบบเกือบลื่นหัวแตกทุกปีเลยครับเพราะว่า อากาศเย็นมากนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยจะอธิบายอะไรต่อไม่ได้แล้วครับต้องให้ทางผู้ใหญ่ของผมเนี่ยอธิบายนะครับเป็นผู้ใหญ่ของผมนะฮะนี่ ดูการแต่งตัวก็รู้แล้วนะครับเป็นอบต.อยู่อำเภอปักธงชัยนะครับคนนี้นะครับเชิญท่านประธานนะ
โอ้โห สนุกทุกครั้งครับสนุกทุกครั้งเลยแล้วก็ เราได้เล่น late ทุกปีเลยหมายความว่าแบบเล่นแบบช่วงเขาเรียกว่าช่วง dance นะครับ
ครับ
ก็ปีนี้ถ้าจะเจ๋งมากเลยถ้าเราอยากขอเล่นแบบต้นๆบ้าง
ขอเล่นช่วงเคารพธงชาติแทนพี่ตู่ก็ได้ครับ
เลยครับจะออกสเต็ปตอนเคารพธงชาติเลย
ใช่ครับใช่ครับขอเล่นช่วงหัวค่ำจะดีมาก
โอ้โหนะครับ คือถ้าลิปตามางานโอเวอร์โค้ทแล้วไม่เต้นนี่พี่กะคือถ้าพี่ย้ายปุ๊บนี่คือกะให้เต้นแต่6 โมงเย็นเลย
โอ้ดีเลยครับได้นะครับ
แล้วก็เสร็จปุ๊บให้พี่ตู่ต่อ
ดีเลย ใช่ครับ
ชิวต่ออย่างเงี้ยครับพี่โอ้โหนะครับก็ลิปตามีอะไรฝากแฟนเพลงบ้างไหมครับ
ดี
ไม่มีเลยครับก็ จะให้ฝากอะไรดีครับเขาก็น่ารัก
วันนั้นผมเห็นคลิปอะไรที่เต้นเต้นอะไรที่แบบว่าคนดูโอ้โหวิวหลายล้านในแป๊บเดียว
โอ้ยคนเข้ามาดูตอนนี้นะครับประมาณ 700,000 คนเข้ามาด่าประมาณ7 ล้าน ไอ้พวกนี้มันทำอะไรของมันกันเนี่ย
รวมมิตรใช่ไหมครับรวมมิตรเพลงเก่ายันเพลงใหม่
ใช่ครับก็จะมีอะไรแบบว่าเหนือความคาดหมายใครมาดูโชว์ลิปตาก็จะอยู่แล้วนะครับว่าแต่ละวันไม่เหมือนกันเลยเพราะเราไม่ได้ซ้อมมา
ขอบพระคุณครับ
เพราะฉะนั้นวันนั้นนะครับโอเวอร์โค้ทที่ผมคิดอยู่ถ้าเกิดผมได้เล่นกับคุณตู่ติดกันเนี่ยผมมาทำโชว์ใหม่
ครับ
เป็นโชว์แบบว่าคุณตู่ร้องผมเข้ามาร้องด้วยแล้วเรามีร้องด้วยกันอย่างงู้นอย่างนั้นเด็ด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 คนละปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคไหมคุณตู่
ตู่บอกว่า ถามก่อน
อันนี้คือคิดแล้ว
คือ
ไม่ผมนึกว่าจะเล่นมุก
ไม่มีอะไรหรอกผมรู้แล้วแหละว่าคนหล่อมันไม่ต้องตลกมากมันก็ยังไงคนก็รักมันอยู่แล้วล่ะ
โอเคนะครับถัดมา ETC ครับโอ้โหครับมากันเยอะพี่ครับพี่ได้เล่นมาเป็นปีที่2นะครับคนนี้ครั้งแรกคนนี้ครั้ง3 ครั้งคนนี้2 ครั้งคนนี้4 ครั้งนะครับปีที่แล้วเป็นไงบ้างครับพี่
ปีที่แล้วเป็นปีแรกของเราครับ
ครับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตอนแรกรู้สึกเหมือนสิงโตว่า2 ปีแรกเนี่ยอยากไปแต่มันไม่ได้ไป
คุณนี่ขึ้นมาตัดพ้อผมกันอย่างเดียว
ไม่ใช่แต่พอได้ไปปีที่แล้วครับแล้วก็ ประทับใจมากเพราะว่าไม่เคยไปเขาค้อผมไปเขาค้อครั้งแรกในชีวิตเลย
ครับ
อากาศมันหนาวมาก
ครับ
แล้วก็บนเวทีนี่จะ เต้นไม่ได้ผมเต้นไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะว่าลงพื้นมันเปียกไปด้วยน้ำค้าง
มันลื่น ครับ
ปีนี้ก็เดี๋ยวจะหาทางแก้ปัญหาไปครับ
แล้วปีนี้มีอะไรเซอร์ไพรส์ให้แฟนมิตรรักแฟนเพลงบ้างไหมครับ
ก็เดี๋ยวปีนี้ เราเดี๋ยววันที่ 30 พฤศจิกาเราจะมีคอนเสิร์ตใหญ่นะครับ
ครับ
เดี๋ยวพี่เขาไม่ได้ให้มาโปรโมทคอนเสิร์ตใหญ่ครับพี่
ไม่ใช่ โลมัน
ทำไมโปรโมทคอนเสิร์ตใหญ่ครับพี่
ต้องเท้าความก่อนนิดนึงเพราะว่าคอนเสิร์ตใหญ่ก็จะมี list เพลงใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่ง list เพลงใหม่ที่จากคอนเสิร์ตใหญ่นี่ไม่ได้โปรโมทนะแต่ว่า
แต่เพลงใหม่ไม่เล่น Overcoat เลย
เพลงใหม่ก็มีครับ
อ๋อนึกว่าจะไม่เอาไปเล่น
ก็จะได้ไปเล่นที่ Overcoat ด้วยก็เหมือนยกคอนเสิร์ตใหญ่ไปเล่นที่
ครับ
Overcoat ด้วย
อ๋อขี้เกียจซ้อมนั่นเองใช่ไหมครับพี่เราแปะเอานั้นไปแปะเลยใช่ไหมครับพี่
ซ้อมครั้งเดียวคุ้มไปเลยครับ
โอเคครับก็นี่คือตัวแทนศิลปินที่มาเล่นครั้งแรกในปีนี้ครั้งที่2ครั้งที่3แล้วครั้งที่4นะครับแล้วผมเชื่อว่า ในวันงานสนุกกว่านี้แน่นอนนี่เป็นแค่ส่วนเดียวครับก็ขอบคุณศิลปินทุกคนครับที่อยู่บนเวทีขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณมากครับโอเคครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคนะครับ
เมื่อนาฬิกากับระยะทางถูกสั่งให้มันทำงานเหมือนเดิมนาทีที่มันเริ่มนับถอยหลังจะเกิดอะไร ก่อนที่เวลาจะสุดหนทางก่อนหมดเวลาที่เดินเฝ้ารอ เรื่องระหว่างเราที่ยังสานต่อจะจบยังไงถ้าเธอไม่มาส่งก็รู้ว่าแค่ฝันและตัวฉัน จะต้องทำยังไง Hey hey แต่เพราะว่ามีเหตุผลก่อนจะผ่านพ้นอย่าพูดความในใจ ทุกคนมาร้องช่วยฉุดเรื่องราวขึ้นมาแทนนี้เพราะว่าฉันทำกันอย่างนี้ฉันอ้อนวอนอย่างนี้ละพอที่บอกมีมาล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 าโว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 เอาคนขาฉันแค่จะวันที่ฉันมีอยู่ด้วยกันแต่เป็นแค่ฝันที่ฉันตื่นมาก็ลาเธอ ไม่เดือดร้อนจะฉุดรั้งเหตุผลอะไร ทั้งนั้น ไม่ต่างอะไร กับเรื่องใดๆที่ผ่านพ้นมาแค่เป็นชะตาที่ต้องเกิดมาเพื่อลากัน มีสิ่งที่หวังก็ต้องหยุดหวัง ฝันแต่อยู่มา เท่านั้นพอทุกคนลาลาลา ลาลาลา Hey, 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 hi. ที่ยังไม่หาย Making my go. Say hi ที่ขาที่ยังไม่ตาย Dancing on the floor.
หายอาจจะยังไม่สาย Dancing on the floor. หายที่ขาที่ยังไม่ตาย Dancing on the floor. No, no, no. No, no, no.
สวัสดีทุกๆคนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก่อนที่เราจะได้ฟังเพลงต่อไปอยากดูมือทุกคนสูงๆปรบมือพร้อมๆกันได้ไหม เช่ One, two, three, four.
เห็นเธอเดินมาไกลๆไม่รู้ว่าเธอเป็นใครแต่เธอสวย ที่สุดเลย ท่ามกลางผู้คนมากมายสายตาเธอเป็นประกายเป็นนางฟ้า ที่คนนี้ อยากจะมองอยากจะมองอยากจะมองลึกเข้าไป อยากจะรู้ในใจเธอนั้นคิดอะไร เธอจะเหงาเธอจะเหงาเธอจะเหงาเหมือนกันบ้างไหมเธอ โอ้ อยากให้เธอได้รู้ อยากให้เธอบอกเธออาจจะยังไม่พร้อมจะยอมรักใครจริงสักคน โอกาสดีๆอย่างนี้จะมีกี่หน จะเป็นไปได้ไหมเราสองคนได้มาคุยกัน เป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้น นานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ จะมีแค่คุณคนเดียว